จังหวัดนครนายกไฟคุอีกแล้ว จำได้ไหมครับวันก่อนที่บอกว่าไฟไหม้ภูเขาอ่ะ
อา
แล้วก็ 4-5 วัน 6 วันมั้งกว่าจะดับได้กว่าจะแบบ
ใช่ ก็คุมได้แล้วนี่
จำกัดบริเวณได้ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวรายงานมาอีกนะครับ ว่าไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ อยู่บริเวณเขาตะแบกรอยต่อเขานางดำ นะครับนี่ฮะ ฝั่งบ้านวังรีตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศที่ร้อนจัด และมีลมแรงครับ เมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณ100 นายนะครับ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ออกปฏิบัติการดับไฟป่าอีกครั้งหนึ่ง ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คุณชัยยาห้วงหงทองครับบอกว่าจากการตรวจสอบจุดความร้อน ช่วงบ่าย 3-4 โมงเย็นเนี่ย และจากการบินสำรวจล่าสุดพบว่ามีไฟเพียงวงเดียว ห่างจากช่องยางแดงประมาณสัก 1-2 กิโลเมตร ซึ่งบริเวณช่องยางแดงนั้นเนี่ยทางอุทยานทำแนวกันไฟเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ส่วนแผนการทำงานวันนี้เนี่ยนอกจากจะใช้ฮอดับไฟแล้วนะครับก็ยังมีเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปดับด้วย
อืม
คุณชัยยายังอธิบายองค์ประกอบของไฟว่ามี3ส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็คือเชื้อไฟความร้อนและออกซิเจนครับโดยบริเวณช่องยางแดงนั้นเนี่ยได้กำจัดเชื้อเพลิงไปแล้ว ดังนั้นการทำแนวกันไฟไม่จำเป็นต้องตัดต้นไม้
อืม
เนื่องจากว่าต้นไม้สดไม่ติดไฟและพื้นที่ตรงนั้นไม่มีไม้ยางแล้วก็ไม้สนก็ไม่ต้องกังวลและมั่นใจว่าจุดช่องยางแดงไฟไม่สามารถข้ามมาได้ ก็ขอความร่วมมือชาวบ้านครับอย่าไปจุดไฟเผาป่าอีกเลยเพราะว่าความเสียหายมันมากมายมหาศาลเหลือเกินกว่าจะดับได้โอ้โห ต้นไม้บางต้นเนี่ยตายนะ
อืม
มันไม่ใช่งอกนะไอ้ที่งอกคือมันเหลือนะแล้วมันก็พยายามจะมีชีวิตอยู่มันงอกใหม่แตกใหม่แต่ที่ตายไปก็เยอะมากนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ฟังดูนะฮะ
คือเมื่อวานนะเราได้รับการประสานว่าไฟดับแล้วนะครับแล้วก็ตรวจ hotspot ตอนบ่าย 2ไม่พบไฟครับตอนประมาณ3หรือ4โมงเย็นเนี่ยไฟขึ้นมาอีกก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับแต่ไฟเกิดขึ้นมาอีกก็คือวันนี้เราก็ระดมกำลังจากทั้งไฟป่านครนายกไฟป่าปราจีนบุรีไฟป่าเขาใหญ่แล้วก็อุทยานชาติเขาใหญ่ทั้งหมด 4-5 หน่วยงานนะครับมารวมกำลังกันแล้วก็วันนี้เกือบ ตอนนี้เกือบ90 นายขึ้นไปข้างบนนะครับก็ไฟมีวงเดียวครับที่บินดูเมื่อสักครู่คือเราได้รับการสนับสนุนจากหอจากกระทรวงทรัพย์นะครับเพิ่งจะมาถึงเมื่อสักครู่ก็บินดูแล้วนะครับก็คาดว่าวันนี้น่าจะใกล้เคียงนะครับอาจจะดับยังไงก็ต้องดูอีกทีหนึ่งดูอีกทีนึงครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้อากาศร้อนและลมเริ่มมีครับลมแรงนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับอ้าวก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานนะครับอากาศก็ร้อนร้อนนะฮะ
อืม แหม ค่ะ อืม
ความเสี่ยงก็มีเหมือนกันนะครับก็ระมัดระวัง
อืม ก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเนาะอ้าว
ครับ